ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน การมาสรุปนะครับ เป็นสรุปเลขล่างนะครับ ของวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 เฮานะครับ สรุปแล้วเลขล่างนะครับ คือสิบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง แต้มรวม2ตัวล่างนะครับ89015เด้อแต้มรวม89015หลัก10ล่างจะได้09812นะครับอันนี้เป็นสูตรหลัก10เฉพาะของมัน นะครับ แต่ที่ผมเฮ็ดให้เบิ่ง ที่ ก่อนๆมานะครับ เป็นแบบคู่คี่มันจะได้ หลัก10เป็นเลขคู่หลักหน่วยเป็นเลขคู่ซึ่งถ้าเป็นเลขคู่เบิดก็จะเป็น02468หลักหน่วยก็จะเป็น0 02468นะครับ ที่นี่ สูตร2ตัวล่างตรง นะ สูตร2ตัวล่างตรง สูตร2ตัวล่างตรงนี่มันก็เข้ามาของมันนะครับ วันนี้มันจะได้95 96 05 06 25 26อีกสูตรหนึ่ง ก็74 75 04 05นะครับ เป็น2ตัวล่างตรงคือกัน เดี๋ยว โอ้อันนี้เป็น2ตัวบนนะครับเป็น2ตัวบนมันส้นกันที่05เนาะ แต่2ตัวล่างอ่ะ 95 96 05 06ที่นี่มาเบิ่งหลัก10หลักหน่วยของมันโดยตรงนะครับ มันจะได้09812หลักหน่วยจะได้072561นะครับ ที่นี่ผมสิเอาดับมาตัดนะครับ เลขดับนี่ก็ได้ ถ้าเกิดบ่ตัดมันก็สิหลายตัวโพดนะ0นะครับผมจะตัดออกเด้อ แต่มันเด่นนะ0นี่ เดี๋ยวผมมาให้เบิ่งก่อน นี่นะครับหลัก10ล่าง ที่คัดออกมานะครับ หลัก10ล่าง คัดออกมาแล้วนะครับ ยาวพอสมควร นะ ซึ่งเด่นที่สุดเด่นที่สุดก็คือ0รองลงมาก็คือ9นะครับ0นี่มีอยู่15สูตร9มีอยู่15 8มีอยู่14สูตรนะครับ8มีอยู่14สูตรกับ0กับ9เด่นสุดแล้วก็รองลงมาก็คือเลข8แล้วก็7 7นี่มีอยู่12สูตร นะครับ2ก็มีอยู่12 1ก็มีอยู่12สูตรนะครับ ก็คือ0 9 8 1 2นี่เด่นที่สุดนะที่เหลือก็บ่ปานใดนะครับมีอยู่8สูตร เอากะบ่เอาแล้วเนาะมันคันเอามันก็สิหลายโพด3นี่บ่เด่นนะครับเด่นอยู่แค่6สูตรจากสูตรทั้งหมดก็โอ้ หลายอยู่นะครับที่คัดออกมา สำหรับหลักหน่วยนะครับเด่นที่สุดก็0คือกัน รองลงมาก็คือ7นะครับ0นี่มีอยู่11สูตร7นี่มีอยู่10สูตรนะครับจากสูตรที่มี นะคัดออกมาให้เบิดแล้วนะครับ มันจะเด่นอยู่0 7นะครับ0มีอยู่11สูตร7มีอยู่10 2นี่มีอยู่9 5นี่มีอยู่9 0มีอยู่11แต่ว่าติดดับนะครับ7มีอยู่10สูตร2ล่ะ2มีอยู่9สูตร5 5ก็มีอยู่9สูตร5นะครับมีอยู่9สูตรคือกัน6 6มีอยู่8สูตรบ่เด่นปานใดแล้วก็รู้สึกว่าสิติดดับนะครับ เอาแต่ว่าก็อย่าไปไว้ใจนะแต่ผมสิตัดของผมซื่อๆพี่น้องมักกะซื้อนะครับ ว่าสูตรหนึ่งเขาก็ได้05 06อยู่เด้95 96 05 06นะครับแต่อันนี้ผมสิตัดเอาดับมาตัดออกหน่อยแน่น้อยนึงนะครับ2นี่ก็มีอยู่9สูตรก็ยังว่าติดดับอีกอยู่เด้ แต่มันสิไป ถ้าเกิดว่าตัดเลขคู่ออกมันก็สิไปตัดกับสูตร คู่ขี้เฮานะครับ ก็ <coughs> บ่เป็นหยังนะเดี๋ยวจับคู่ก่อนนะครับ ผมสิเอา 00มาเอาดอกเนาะเอา07ไปโลด07 02 05แล้วก็01นะครับ01 06ผมตัดออกเด้อ97 92 95 91 87 82 85 81 17 12 15 11 แล้วก็27 22 25แล้วก็21ซึ่งหลายตัวพอสมควร ถ้ามันหลายตัวนะครับ เอาก็เอาแต้มมาตัด แต้ม0 2มีหาแต้มหาแต้มเขาก็เอา0 5นะครับ เพราะว่าหาแต้ม แต้มรวม2ตัวล่างได้หาแต้มเขาก็เอาแต้มแล้วก็0 1 9กับ7เป็น6บ่ตรงแต้ม9 2เป็น11ตรงนะครับ ได้แต้มหนึ่งคือกันนี่ก็ได้92นี่ก็ได้ งามอยู่เด้92 9กับ2เป็น11 95เป็น4แต้มบ่เข้าแต้มนะครับ91เป็น0แต้ม8 2 0แต้ม8 7 5แต้ม8 5 3แต้มบ่เข้า8 1 9แต้ม1 7 8แต้ม2 7 9แต้ม1 5 6แต้ม1 2 3แต้ม1 1 2แต้มบ่เข้า2 2 4แต้มบ่เข้า2 5 7แต้มก็บ่เข้าโอเค นี่นะครับ สุดที่สิให้เล่นนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับสรุปแล้ว ซึ่งก็บ่มีผู้ใดรู้หรอกนะครับว่าเลขสิออกตัวใดผมก็เฮ็ดตามสูตร นะครับแต้มรวม2ตัวล่าง8 9 0 1 5นะครับ ให้ผมมักนะ92นะครับตัวหนึ่งก็ได้ งาม92 82บ่91 งามเบิดแล้ววะ8191นะครับ8191 92นี่ละ87นะเลขมันบ่ออกยากปานใดดอกเฮาไปคันเฮาไปคิดหลายมันก็ออกยากคันบ่คิดหลายมันก็บ่ออกยากดอก งามมีแต่อันงามๆล่ะครับ87 17 27 91 81นะ หรือว่าสิมัก0อยู่ก็เอา0ใส่เด้อนี่บ่เอาตามผมก็ได้นะครับอันนี้ผมจับตามแต้มมัน นะ ถ้ามัก0ก็เอาใส่มัก6ก็เอาใส่ซึ่ง มันเด่นที่สุดแล้วล่ะที่คัดออกมาจาก สูตรหลัก10หลักหน่วยที่มีก็ได้อันนี้เป็นหลักหน่วยนะครับเด่นสุดก็คือ0ที่ผมบอกกันละรองมาคือ7 2 5แล้วก็1สินะ8นี่มีอยู่6สูตร9นี่มีอยู่4สูตรซึ่ง9บ่เด่นหลักหน่วยนะครับก็เลยบ่มีบ่เอามาให้เบิ่ง นะ พี่น้องก็ไปพิจารณาเอานะครับ เลข3ตัวก็ได้มาแล้วล่ะ มันบ่แม่นเลขของผมดอกเลข3ตัวก็ได้ นะ เป็นเลขของเพิ่นซึ่งงวดที่แล้ว มันก็เข้าตรงได้ยินข่าวว่าเข้ามาแล้ว 2-3 งวดมาฮอดเฮามันสิเป็นจั่งใด เพิ่นซื้อมาซอง นั่น 5,000 เพิ่นว่า คันบ่รู้จักกันบ่สนิทกันอีหลีเพิ่นก็บ่ให้ดอกว่า อันนี้เพิ่น นะเพิ่นให้มานะครับก็เดี๋ยวก็สิลงให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเอามาลงใส่นำกันเดี๋ยวพี่น้องสิสับสนนะครับอันนี้สรุปเป็น2ตัวล่าง2ตัวล่างนี่สิบ่ได้ลงอีกแล้วเด้อ ก็คือว่าล่ะอันก่อนมันก็ ที่ผมเคยลงให้มันก็ได้2ตัวล่างตรง16พยนี่มันก็บ่ผิดนะครับ มันได้95 96 05 06 25 26แต่ที่ว่ามันบ่เข้าแต้มนะครับเข้าอยู่95แต่มันเป็นแค่4แต้มนะหรือมันอาจสิแต้มสิผิดบ่ มักกะซื้อนะครับ นี่ละในนี่ละ บ่ต้องเอาตามที่ผมวงก็ได้หรือว่าผู้ใดสิเอาตามผมวงก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราสิไป เลขบนกันนะครับอันนี้สรุปแล้วนะครับเลขล่าง สรุปบ้านเจ้าที่คือหลายตัวได้โอ้ยมัน หางเดียวมันเฮ็ดบ่ถูกดอกครับมันเฮ็ดยากนะ สิว่าสรุปเลขหางเดียวให้นี่ก็ได้ คัน โอ้อันนี้ก็ตรงกับทะเบียนรถพอดีเด้ออันนี้ก็ตรงโอ้ทะเบียน นั่นทะเบียนนี่ก็ซื้อติดไว้หรือว่าเป็นเลขประจำเลขมักเลขซื้อประจำผู้ลางคนโอ้ย หนูตาม05กับ07มา หลายงวดแล้วเพิ่นว่า ครับมันก็เข้าอยู่งวดนี้มันเข้ากับ เด่น10ล่างเด่นหน่วยล่างเขาอยู่ นะก็07ก็ได้05ก็ได้หรือว่า02 01หยังก็ว่าไป บางที่แต้มก็อาจจะผิดนะครับมันบ่มีผู้ใดฮู้ ผมก็บ่ฮู้คือกันถ้าเกิดว่าผมฮู้นะผมบ่มานั่งเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งดอกนะผมก็ซื้อตามนี่ล่ะ ก็ถือแน่ผิดแน่ละเลขก็ได้นะครับบ่ได้ว่าถือทุกงวดโอ้ยถือทุกงวด บ่ต้องเฮ็ดหยังแล้ว นอนถ้าซื้อแต่เลขนี่มันก็พอแล้วว่ะ <laughs> โอเคนะครับผม หรือว่ามันติดดับคู่ใดบ่ถ้าเกิดดับคู่ตามสูตรผมเดี๋ยวว่าแล้วก็ได้ว่าสิพอแล้วก็ยังบ่พออยู่ ว่าหันมันออก40บ่4เป็น5เป็น6เป็น7เป็น8เป็น9 0 1 2 3 4ผมนับเอา4ได้ผม5 1 6 2 7 3 8 4 9 5 0 6 1 7 2 8 3 9นั่น คู่95ติดดับนะครับ95นี่ติดดับคู่84บ่มี73บ่มี62 62บ่มี17 17ติดดับคู่พร้อมนะครับ17นี่บ่เอาก็ได้ ติดดับคู่ นะ เอา27ตัดออกอีกแล้ว17ตัดออกเด้อ มันติดดับคู่นะ มาดอก เป็น8แต้มก็ได้หรือว่าโอ้ยตัวเดียวนั่นก็ซื้อรถก็สิว่าซื้อก็ได้นะครับนะ เดี๋ยวก่อนเด้อ เปิดหาอันเก่าก่อน เก่าแต่สมัยใด อ๋ออันนี้นะครับ แต่ก่อนนี่ผมก็ ว่าเป็น ผู้เฮ็ดเลขดับคือกันนะครับแต่ก่อนนี่ก็ได้ ก็คือหลักพันก็คือดับหน่วยล่าง นะครับหลักพันดับหน่วยล่างงวดนี้ก็คือเลข6นะครับเบิ่งว่ามันสิดับอยู่บ่ นะ หน่วย10ร้อยพันหลักพันคือดับหน่วยล่างเด้อหน่วย10ร้อยพันเพราะฉะนั้นดับ6นะครับผมเลย ตัด6ออก แล้วก็ นี่นะครับ10ครั้งที่3บวกหน่วยครั้งที่3เนี่ยไปลองเบิ่งแต่ก่อนนะผมจะลงให้จังซี่นะครับ ดับหน่วยล่าง นะ ก็คือ10ครั้งที่3บวกหน่วยครั้งที่3หลักพันเท่ากับดับหน่วยล่างหลักร้อยบนเท่ากับดับหน่วยล่าง หน่วยคอ2ดับหน่วยล่าง ร้อยคอ3ดับหน่วยล่างนะครับพี่น้องไปย้อนเบิ่ง หลายๆงวดนะครับ ไล่ตั้งแต่ปีนี้ก็ได้นะไล่ตั้งแต่ปี62ไล่เบิ่งไล่เบิ่ง มาปี63เฮาก็ไล่เบิ่งนะครับสูตรมันก็จดเอา นะแคปแล้วก็ไป ลองคำนวณเบิ่งนะครับ แคปหน้าจอเอาแล้วก็ไปลองคำนวณเบิ่ง นะสำหรับผู้คิดเป็นก็บ่ได้คิดยากดอกว่า แต่ว่า ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4นี่จะเอาให้มันตรงเด้อ1 2 3 4ผมจะนับจังซี่แต่ว่า บางเจ้าบางอาจารย์มันก็จะว่า ร้อยหน้า ครั้งที่1บ่ ร้อยหน้าอันนี้พวกนี้สิเอิ้นเป็นเลขหน้า อันนี้สิเอิ้นเป็นเลขหลังอะนะครั้งที่1ครั้งที่2นี่เอิ้นเป็นเลขหลังเด้1 2ข้างหน้าจังซี่นะ1 2ข้างหลังเอาให้มันตรงแล้วก็ไปคำนวณเบิ่งเองนะครับ โอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสรุปแล้วเลขล่างเดี๋ยวจะไปเลขบนนะครับไปจับเลขบนไปเจาะเลขบน ล้วนๆบัดนี้มันจังสิบ่ได้สับสนเนาะสิบ่ได้คาราคาซังก็สรุปให้แล้ว อันนี้ก็คือ ของเฮานี่สรุปออกมาแบบนี้นะครับเบิ่งว่าไปชนอาจารย์ท่านอื่นบ่ นะ มักตัวใดก็07บ่97 27ก็ซื้อได้นะครับเพราะว่าแต้มบางที่มันอาจจะหลุดก็ได้นะครับ นะ8901เน้นไปที่901นี่แหละ901นี่แต้มมันก็ได้ เน้นไปโลด นะเอาตามนี้นะครับ โอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ